สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI ได้นำต้นไม้มงคล ต้นไผ่กวนอิม ที่ทุกท่านต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงความเชื่อในเรื่องของต้นไม้มงคล การวางตำแหน่งต้นไผ่กวนอิม ว่าวางตำแหน่งไหนเฮงปัง เพื่อเสริมดวง ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ หลักการสำคัญนะคะ ถ้าหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคลเพื่อเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดี แล้วที่สำคัญท่านต้องขยันทำงาน รู้จักอดออม แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นจะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะ ต้นไผ่กวนอิม จัดเป็นต้นไม้มงคลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย เชื่อว่าหลายๆท่านต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะถือเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ ต้นไผ่กวนอิมนั้นจัดเป็นไม้ประดับมงคลที่เลี้ยงง่ายปลูกง่าย แถมใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อย สามารถปลูกใส่กระถางในดินวิทยาศาสตร์ หรือใส่แจกันปลูกในน้ำ หรือจะนำไปปลูกลงสวน ก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ความเชื่อในด้านของต้นไม้มงคลนั้น มีความเชื่อว่าต้นไผ่กวนอิมเป็นไม้มงคลที่เกื้อหนุนผู้ปลูกแบบครอบคลุมทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน สุขภาพ บางท่านเชื่อว่าหากบ้านไหนมีไผ่กวนอิมที่สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์ดี ก็จะได้รับโชคลาภเกี่ยวกับเงินทองไม่ขาดสาย พร้อมกับเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมพลังงานที่ดี จะนำพาแต่ความสุขความเจริญมาให้ แถมเสริมสิริมงคลให้กับบ้านด้วยค่ะ จนมีบางท่านเรียกไผ่กวนอิมว่า ว่านกวนอิม หรือว่านเศรษฐีค่ะนอกจากนั้นต้นไผ่กวนอิมยังช่วยในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ย เสริมฮวงจุ้ย สร้างโชคดีให้กับบ้านด้วยค่ะ โดยมีความเชื่อเกี่ยวกับตำแหน่งการปลูกและการจัดวางไผ่กวนอิมไว้แต่ละจุดภายในบ้าน ซึ่งถ้าเราวางไผ่กวนอิมไว้ในห้องไหน ก็จะมีพลังงานส่งเสริมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับห้องนั้นเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งจะช่วยเสริมเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ หากปลูกไว้ในห้องนั่งเล่น จะเสริมในเรื่องของสุขภาพ โดยวางไผ่กวนอิมไว้ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือทิศตะวันออกของมุมห้อง ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ทำให้ทุกคนในบ้านแข็งแรงสมบูรณ์ หรืออาจจะวางไว้ทางทิศใต้ เพื่อเสริมธาตุไฟได้ค่ะปลูกในห้องกินข้าวจะเสริมในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ โดยการวางไผ่กวนอิมไว้ตรงกลางโต๊ะกินข้าว ก็จะช่วยทำให้คนในบ้านอยู่ดีกินดี สมบูรณ์ครบถ้วนทั่วทุกคนค่ะ ปลูกในห้องทำงานก็จะเสริมในเรื่องของความร่ำรวย โดยไผ่กวนอิมที่มีลำต้นโค้ง6แฉก จะช่วยดึงดูดเงินทองให้เข้ามาในบ้าน โดยให้วางในทิศตะวันออกของมุมห้อง หรือวางตรงทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ของมุมโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ หรือท่านที่ปลูกในห้องครัว ก็จะเสริมในเรื่องของความสุขสงบภายในบ้าน โดยให้วางในทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือทิศตะวันออกของห้องครัว โดยมีเคล็ดลับว่าให้เลือกไผ่กวนอิมที่มีลำต้นโค้ง 3 5 หรือ 7 แฉกมาตั้งไว้ เพราะไผ่กวนอิมที่มีจำนวนโค้งดังกล่าวจะสื่อถึงความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตที่ยืนยาวค่ะและสุดท้ายนะคะ ปลูกในห้องน้ำก็จะเสริมในเรื่องการปรับสมดุลพลังชีวิต ซึ่งหากอิงตามความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยแล้ว น้ำเสียที่อยู่ในห้องน้ำจะส่งผลลบต่อพลังงานของชีวิต ดังนั้นการปลูกต้นไผ่กวนอิม จึงเปรียบเสมือนการช่วยแก้และปรับสมดุล เพราะธาตุไม้สามารถเอาชนะธาตุน้ำได้ โดยควรตั้งไว้บนชั้นวางเหนือชักโครกค่ะนอกจากนั้นจำนวนต้นในการปลูกไผ่กวนอิม ว่ากันว่าจำนวนของไผ่กวนอิมที่นำมาปลูกรวมกันในกระถางเดียว จะมีพลังสนับสนุนชีวิต โดยเชื่อว่าหากปลูก2ต้นจะเสริมในเรื่องของครอบครัวความรัก หากปลูก9ต้นจะเสริมในเรื่องของลาภลอยและมั่งคั่งค่ะ ต้นไผ่กวนอิมนะคะ ในปัจจุบันนิยมปลูกจะมีอยู่3สายพันธุ์ คือไผ่กวนอิมหยก ไผ่กวนอิมทอง และไผ่กวนอิมเงินค่ะ ซึ่งลักษณะของไผ่กวนอิมทั้ง3สายพันธุ์ก็จะเหมือนกันหมด ทั้งรูปร่างและขนาดของลำต้น แต่จะต่างกันเพียงแค่เฉดสีของใบเท่านั้นค่ะ ไผ่กวนอิมนั้นมีวิธีการเลี้ยงคล้ายกับต้นไผ่แล้วก็อ้อยค่ะ สามารถปลูกเลี้ยงในบ้านได้ แล้วสังเกตนะคะ เมื่อเลี้ยงไปสักพักเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาสูงขึ้น ดังนั้นต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งและใบออกค่ะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดไม่จัดนะคะ ควรตั้งกระถางปลูกไว้ในที่ร่มค่ะ แล้วต้องวางในจุดที่สามารถรับแสงแดดรำไรได้ด้วยนะคะ หากเลี้ยงไผ่กวนอิมในแจกัน หรือภาชนะที่แช่น้ำตลอดเวลา ควรเปลี่ยนน้ำทุก2สัปดาห์ค่ะ โดยมีเคล็ดลับว่าไม่ควรใช้น้ำประปา แต่ควรใช้น้ำฝน น้ำสะอาดที่ผ่านเครื่องกรองน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันสารฟลูออไรด์และคลอรีนในน้ำ ซึ่งจะทำให้ชะลอการเติบโตของต้นไผ่กวนอิมได้ค่ะต้นไผ่กวนอิมนั้นจัดเป็นต้นไม้ที่เติบโตช้ามากเลยนะคะ แล้วถ้าหากเลี้ยงในบ้านใส่แจกันหรือกระถางเล็กๆ ก็ยากที่จะออกดอกได้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งนะคะ หากบ้านใดมีสัตว์เลี้ยงควรระวังนะคะ อย่าให้น้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆเข้าใกล้ เพราะถ้าเกิดไปกินใบของไผ่กวนอิมแล้ว ก็อาจจะเป็นพิษต่อแมวได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ